วันนี้เราจะมาทำไข่กระทะกัน ของที่ต้องเตรียม 1 พริกสด 2 แครอท หอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอม อันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมู กุนเชียง ของฉันใช้ไข่ไก่ 2 ฟอง แต่ถ้าเธอมีเป็นไก่ เธอก็ใช้เป็นไก่แทนก็ได้นะ ตัวนี้ ฉันขี้เกียจรวนหมู กุนเชียง ถ้าไม่มีก็ใส่อย่างอื่นแทน เป็นพวกแฮมหรืออะไรก็ได้ที่เธอชอบ ใส่ได้เลย ก่อนอื่นเราก็ไปตอกไข่กันก่อน ตอกไข่เรียบร้อย ตั้งกระทะ กระทะเราจะใช้เป็นไฟเบา ของเธอน่าจะเป็นเตาไฟฟ้าก็ใช้ไฟเบาๆ เพื่อให้ไข่มันสุกทั่ว พร้อมกับตัวเครื่องเคียงที่เราเตรียม น้ำมันฉันใช้เป็นน้ำมันมะกอก จะได้ไม่อ้วน ใส่ไปนิดเดียวพอ ถ้าเป็นกระทะตัวของตัวเทฟลอน หรือตัวที่มันแบบไม่ติดกระทะมันก็จะไม่ติดอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเยอะ รอกระทะร้อน ได้ที่แล้วนิดนึง ก็ใส่ไข่ไป ไม่ต้องให้ร้อนมากขนาดนั้น เกลี่ยเข้ามานิดนึง ใส่เครื่องเคียงที่เตรียมไว้ โรยตามความชอบเลย ของฉันใส่พริก หอมหัวใหญ่กับแครอท ต้นหอมเพิ่มสีสัน ใส่ลูกชิ้น ถ้าเธอใช้เป็นหมูสับ ต้องเอาเป็นหมูทำสุกก่อนนะ ชุบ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  แล้วก็ใส่กุนเชียง ถ้าไม่มีกุนเชียงก็ใช้เป็นแฮมเหมือนที่บอก ชุบ ชอบพริกเยอะก็ใส่พริกไปเยอะๆ ชอบอะไรก็ใส่ไป แล้วก็ปิดเพื่ออบมัน มันจะได้หอมๆ ของที่ฉันเตรียมมาฉันใช้กุนเชียงที่หั่นแล้ว แล้วก็ซอยออกมาใช้ประมาณ 4 ชิ้นเล็ก ลูกชิ้นใช้แค่สองลูกเอง ลูกชิ้นลูกเล็ก ลูกเท่านี้ พริกใช้ 2 เม็ด อันนี้ก็ซอยไว้แล้ว แล้วก็มีต้นหอม ถ้าเธอไม่กินแครอทหรือไม่กินหอมหัวใหญ่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่แค่พริกกับต้นหอมก็ได้ แล้วก็ใส่แฮม ใส่หมู ใส่ไก่ที่เธอมีก็ได้ แค่นี้แหละ เราอบไว้ เปิดดู มีกลิ่นหอมออกมาแล้ว มันจะมีให้เลือกก็คือความสุกของไข่ ถ้าเธอชอบกินไข่ไม่ค่อยสุกก็ประมาณนี้กำลังโอเคเลย แต่ถ้าเธอชอบไข่สุกๆก็อบเข้าไปอีกหน่อย ข้อควรระวังคือระวังใต้ตูดไหม้ พอแล้ว กำลังโอเคแล้วแหละ แล้วเราก็จัดใส่จาน ตอนนี้เราก็จัดใส่จานเสร็จแล้ว เราจะกินคู่กับแม็กกี้ แล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยปกติไม่ใช่พริกไทยดำ แล้วก็กินกับผักสลัด ผักสลัดฉันจะกินกับนี่น้ำสลัด งาซีอิ๊ว ตรงนี้ ถ้าเธอไม่อยากกินผัก เธอก็กินแค่นี้เฉยๆก็ได้ กินกับแม็กกี้หรือซอสพริกก็อร่อยอีกแบบ ลองทำดูนะ กินข้าวดีกว่า อร่อย หอมกุนเชียงเผ็ดพริก <coughs> ไป กินไหม อดทนนะเดี๋ยวเขาไปทำให้เธอกิน แต่ตอนนี้คืออร่อย ถ้ากินกับซอสพริกก็จะออกหวานๆหน่อย ก็อร่อยนะ แต่ตอนที่อยู่โรงแรมฉันจะทำมันไม่มีเครื่องอะไรพวกนี้จะใส่แค่หอมหัวใหญ่แครอทแฮมมะเขือเทศ แล้วก็พริก ก็อร่อยเหมือนกัน มีอะไรก็ใส่ๆไปเถอะ กินกับแม็กกี้อร่อยอยู่แล้ว หอมใหญ่ละมั้งอยู่นู่น เห็นไหมเขาก็กินผักได้เหมือนเธอ แค่เขาไม่อยากกิน อันนี้เขาจะลดหุ่นเขาก็จะกินผัก ไม่กินข้าว ไม่กินของทอด ไม่กินน้ำตาล ดูไปหิวข้าวไปแล้วมั้ง เขาเห็นปลาทูอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวเขาจะทำเมนูยำปลาทูยำแบบง่ายๆ หวังว่าเธอคงจะทอดปลาเป็นนะ ยำปลาทูกินกับผักสลัดหรือผักหอมก็ได้ ผักคอสก็ได้ กินเหมือนจะเป็นฝรั่งนะแต่ใช้มือจก คำสุดท้าย เรียบร้อยแล้ว ให้ดู เสร็จแล้วหนึ่งมื้อ บ๊ายบาย